ข่าวดีรับศักราชใหม่ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับวงการวอลเลย์บอลชายไทยครับ ล่าสุดมีรายงานยืนยันว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ได้อนุมัติการต่อสัญญาให้โค้ชปาร์คกีวอน คุมทีมชาติต่อไป ภายใต้โครงการ Volleyball Empowerment
ถือเป็นข่าวที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนวอลเลย์บอลไม่น้อยเลยนะคะ เพราะโค้ชปาร์คในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ยังได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มที่ หลังผลงานชัดเจนตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
ผลงานล่าสุดที่ยังอยู่ในความทรงจำคือการพาทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ทวงแชมป์ซีเกม สองพันยี่สิบห้า กลับคืนมาได้สำเร็จ เอาชนะอินโดนีเซียแบบสุดมัน สาม ต่อ สอง เซต คว้าเหรียญทองได้เป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปี
และหลังเกมนั้น โค้ชปาร์คก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้อย่างยอนแฮปด้วยนะคะ ว่าความสำเร็จทั้งหมดไม่ได้มาจากตัวเขาคนเดียว แต่เกิดจากความเชื่อมั่น ความร่วมมือ และวินัยของนักกีฬาทั้งทีม
ถ้าย้อนดูตั้งแต่โค้ชปาร์คเข้ามาคุมทีมช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้การสนับสนุนของ FIVB ต้องบอกว่าทีมชายไทยเปลี่ยนไปชัดเจน ทั้งระบบการเล่นและสภาพร่างกาย
ใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ที่ทีมไทยคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ต่อเนื่องด้วยผลงานใน SEA V League ปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ที่ยังรักษาความเป็นผู้นำของอาเซียนได้อย่างมั่นคง
อีกจุดสำคัญที่แฟนบอลพูดถึงเยอะคือการยกระดับร่างกายนักกีฬา โค้ชปาร์คนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใช้จริงจังทำให้ผู้เล่นไทยแข็งแกร่งขึ้น และสามารถสู้กับทีมระดับเอเชียได้แบบไม่เป็นรองเหมือนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ การต่อสัญญาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของผลงานในสนาม แต่สะท้อนว่า FIVB มองเห็นพัฒนาการระยะยาวของวอลเลย์บอลชายไทย และพร้อมสนับสนุนให้เดินหน้าต่อภายใต้โค้ชคนเดิม
เรียกได้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่มีความหมายมากสำหรับทั้งนักกีฬา สตาฟโค้ชและแฟนวอลเลย์บอลชายไทย ที่ยังได้เห็นโค้ชปาร์คกีวอน ยืนคุมทีมต่อไปบนเส้นทางระดับเอเชียและระดับทวีป
และหลังจากนี้เป้าหมายของทีมชาติไทยก็คงไม่ใช่แค่การครองอาเซียน แต่คือการยกระดับตัวเองให้ยืนระยะในเวทีเอเชียได้อย่างมั่นคง ภายใต้การนำของโค้ชที่พิสูจน์ผลงานมาแล้วอย่างแท้จริงค่ะ